วันนี้วันที่ ยี่สิบ เป็นวันมรณภาพของท่าน หลวงปู่กิ่มนั้นสร้างเริ่มให้การศึกษาตั้งแต่ท่านอายุ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ท่านสร้างผลงานตลอดแล้วจนได้เป็นพระราชาคณะ เป็นเจ้าคุณองค์แรกของอำเภอบางพลีเป็นพระอุปัชฌาย์ที่ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ
นิยาจามา ทุติยัมปิมะยัง
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เขาเรียกว่าอาคารพระอรรถโกวิทวุฒิคุณ ครับ และกลับที่เลยนะครับ วันนี้ท่านจะทำงานการกุศลอีกเยอะเลยนะครับ กับพ่อครู มีมนต์สี่ลูกครับ
ผู้กองเดี๋ยวผมตัดเลยนะพร้อมนะ ผู้กอง ตัดเลยนะ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
หมง แล้วก็ อ่าอย่างนี้ถวายอย่างนี้เลยนะครับอ่า ดูด้วยไก่นะกล้วยนะครับอ่าถวาย ถวายกันไป ตอนแล้วเราขึงใส่ ห้ามเข้ามาเด็ดขาดเลย <laughs> ถวายทุกรูปนะครับถวาย ที่เธอได้อาราธนาศีล เท่ากันหมดครับ ใหญ่เล็กเท่ากันหมด ไปออก คนงานไปนู่นตังค์ไม่ต้อง นี่จะกลับกุฏิ
ไม่รับรับแล้วนะ โมฮะ
ลงได้นี่ก็ไปกุฏิแล้วเอาไปกุฏิหมดเลยเฮ้ยไม่ไป